ศิลปศาสตร์ไม่ได้เรียนวาดรูปค่ะ หยุดค่ะ ไม่ได้เรียนวาดรูปค่ะ เรียนอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน 大家好 อยู่กับหมูเองในช่องของหมูรวยนะคะ ชื่อช่อง LOOKMOO Channel ง่ายๆเลย ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรแล้ว เนื่องจากว่า 2-3 วันก่อนนะคะ หมูเห็นโพสต์ใน Facebook ของแฟนเพจหนึ่งค่ะ คืออันนี้เราไม่ได้ตำหนิเขาหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าเราเห็นแล้วมันขัดใจตรงที่แบบว่าเขาบอกว่าคณะศิลปศาสตร์ เรียนวาดรูป เรียนคณิตศาสตร์ เรียนดาราศาสตร์อะทุกคน ซึ่งมันแบบว่า เรียนภาษาจ้าแบบไม่ได้เรียนแบบอะไรแบบนั้นน่ะนึกออกปะแต่ว่าก็เข้าใจว่ามันเข้าใจผิดกันได้เนาะไม่รู้ก็ไม่ผิดอะค่ะ ไม่รู้ก็คือไม่รู้ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วเราก็ควรแชร์ต่อความรู้ที่ถูกต้องถูกไหมคะ วันนี้ค่ะ หมูจะบอกว่าหมูจะ <laughs> พูดผิดไปหมดแล้ว หมูจะบอกว่าศิลปศาสตร์เนี่ยเรียนอะไรบ้าง แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าหมูเทียบเคียงจากสิ่งที่ตัวเองเรียนนะคะ คือหมูเรียนคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาจีนนะคะ ที่ธรรมศาสตร์ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นในแนวแบบว่าของธรรมศาสตร์เรียนอะไรประมาณนี้เนาะ ศิลปศาสตร์ของเรานะคะ หลักๆก็คือเรียนภาษาค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาษาฟังไม่ผิดนะคะ ศิลปศาสตร์ไม่ได้วาดรูป คือมันมีคำว่าศิลปะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยอยู่ต้องมาวาดรูปอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อันนั้นมันน่าจะเป็นแบบศิลปกรรมปะ ศิลปกรรมออกแบบอะไรอย่างนี้ปะ ไม่ใช่ศิลปศาสตร์นะคะ ชื่อมันคล้ายกันเฉยๆ ซึ่งการเรียนหลักๆเนี่ยเทียบจากของหมูนะ ก็คือเรียนภาษาเป็นหลักนะคะ ก็แบบมีฟังพูดอ่านเขียนต่างๆ นอกจากนั้นเนี่ยพอได้ภาษาแล้วเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาประเทศนั้นๆที่เราเรียนเนาะ เหมือนของหมูเรียนภาษาจีนใช่ไหม ที่ต้องเรียนเพิ่มก็คือแบบว่า เกี่ยวกับวัฒนธรรมในจีน เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่มหาวิทยาลัยไปว่าจะมีหลักสูตรแบบไหน อักษร ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ อันเดียวกันไหมพี่ เอาจริงๆนะ อันเดียวกันนะ ตามความเข้าใจแล้วก็จากสิ่งที่เพื่อนๆของหมูเรียนมาด้วยนะคะ เหมือน
มีเพื่อนอยู่มนุษย์เกษตรอย่างเงี้ย มีเพื่อนอยู่อักษรจุฬาแบบเนี้ย เราก็รู้สึกว่าท้ายที่สุดเนี่ยพวกเราสามคณะเราก็เรียนภาษาเหมือนกันนึกออกปะ
เรียนภาษาจบศิลปศาสตร์ทำงานอะไรอะพี่ เป็นครู เป็นไกด์ เป็นล่ามเหรอ ถูกต้องที่พูดมาไม่มีผิดเลยจ้า แต่ว่าถ้าเอาตรงๆ เอาจริงๆนะ เป็นอะไรก็ได้ เรียนศิลปศาสตร์ เป็นอะไรก็ได้
เป็นอะไรก็ได้
แบบอยากจะเป็นดาราก็ได้ อยากจะเป็น หมอลำซิ่ง <laughs> ก็ได้
จะขายก๋วยเตี๋ยวขายคัพเค้กอะไรเงี้ยมันได้หมด
มันอยู่ที่เรานะคะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยสิ่งที่เราเรียนมาเนาะ มันก็จะทำให้เราแบบว่าโดดเด่นกว่าคนอื่น มีความชำนาญมากกว่าผู้อื่น นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสทางด้านงานที่เกี่ยวกับภาษามากกว่าคนอื่นๆ เป็นต้น ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็อ่ะยกตัวอย่างเป็นชีวิตตัวเองนี่แหละ เหมือนจริงๆอ่ะตั้งแต่เราแบบว่าขึ้นม.ปลายจริงๆทางบ้านเราไม่ค่อยสนับสนุนให้เรียนสายภาษาเท่าไหร่ เพราะว่าติดกับความคิดเก่าๆเดิมๆนิดนึงว่าแบบสายภาษาแบบสู้สายวิทย์ไม่ได้หรอกทำงานแบบจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้ภาษาแล้วมันยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบผู้ใหญ่อะก็เข้าใจเนาะเขาอาจจะแบบถูกปลูกฝังถูกมองว่าให้วิทย์คณิตมันดีเลยเพราะว่าถ้าคิดย้อนตามหมูนะสมัยพวกท่านน่ะมันภาษาต่างประเทศมันยังไม่ได้เป็นที่แบบกว้างเหมือนตอนนี้ใช่ไหมแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนอะเราก็ต้องปรับตัวตามยุคด้วยซึ่งหมูรู้สึกว่าถ้าน้องๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องนี้พี่แนะนำว่าให้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ตรงๆว่าแบบ มาเรียนแทนหนูไหม
แบบมาเรียนแทนหนูไหม
ล้อเล่นล้อเล่น <chuckles> หนูก็คุยตรงๆว่าแบบหนูชอบอะไรอะค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดเราชอบอะไรอะเราจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นานเนาะเอาจริงๆแบบว่า เลือกในสิ่งที่ชอบอะน้องยังเหนื่อยเลยถูกป่ะเหมือนพี่ชอบภาษาจีนอะพี่ยังเหนื่อยกับมันเลยเวลาพี่ตื่นไปเรียนหรือว่าพี่ทำงานส่งอะแล้วถ้าเลือกอันที่พี่ไม่ชอบอะมันจะขนาดไหน โอเควันนี้เท่านี้แล้วกันนะคะคิดว่าข้อมูลก็คงประมาณนี้แหละแค่อยากจะมาบอกว่าศิลปศาสตร์ไม่ได้เรียนวาดรูปแล้วก็อยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆให้เพื่อนๆพี่ๆหรือใครซิ่วอะไรอย่างเงี้ย เราแบบว่าเราอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ตั้งใจกับมันด้วยนะคะขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยศิลปศาสตร์มันเรียนอะไรมันต้องแบบอะไรยังไงบ้างเนาะ ชิลๆกับมันอย่าไปเครียดมากทุกคนแบบเนี้ย เฮ้ยเราชิลหรือเราเครียดเครียดอยู่นะเครียด หรือเปล่า เถียงกับตัวเองเป็นบ้าแล้วใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กด subscribe ติดตามได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นกำลังใจให้เราไงมีคนดูมีคนไลค์คนตามมันก็อยากออกมาทำคลิปถูกไหมเดี๋ยวจะทำเรื่อยๆนะคะแบบว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็ บอกมาเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะตาเจีย